สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นอย่างไร คนโสด 5 ไม้เท้านะคะ 4 ไม้เท้า Queen of Swords นะคะ The World แล้วก็ 5 ถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างมีอิทธิพลและโดดเด่นต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์มองว่าจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณปั่นป่วนหัวใจ ไม่ใช่แค่คนใหม่ แต่บางคนอาจจะมีเรื่องของคนเก่าเข้ามาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวคนเก่าหรือคนเก่าวนกลับมาแต่ทำให้คุณเนี่ยอาจจะทำให้แบบเอ๊ะฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันจะแบบ move on จะ happy กับชีวิตสักหน่อย แต่กลายเป็นว่า วุ่นวาย รู้สึกว่าแบบปวดหัว รู้สึกวุ่นวายว่าแบบ เอ๊ะ กลับมาแบบยังไง ต้องการอะไรจากฉัน หรือแบบไหนยังไงนะคะ ฝั่งของคนเก่าแล้วกันนะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ 10 ดาบนี่ไง เจ็บจุกมานี่ไง นะคะ เดวิลเจอกับความสัมพันธ์ที่มีซ้อนในซ้อนอีกที เขาอาจจะโดนนอกใจหรือโดนมี เห็นไหม จบความสัมพันธ์นั่นเอง ไม่ได้รับการสนใจใส่ใจคนของเขานั้นก็ไปแบบ มีอีกคนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาไม่สามารถที่จะ control อะไรได้ ไม่สามารถที่จะจัดการความสัมพันธ์ได้นะ สุดท้ายก็คือ ร่วงนะคะ ไปเจอตอ ไปเจอแบบ นะคะ เรือล่ม นิดนึงเบาๆนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของคุณค่ะ ติดสินบนนะคะ หุ่นเชิด เหมือนเขาจะกลับมาเพื่ออะไรบางอย่างนะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้โอเคที่จะให้เขากลับเข้ามาด้วยเหตุผลเหล่านั้น หรือด้วยท่าทีแบบนั้นนะ เพราะเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นแบบสาระพักใจเขานะ แล้วเราก็มีค่ามากกว่านั้น นะคะ เราพยายามที่จะ control ตัวเอง control สถานการณ์ control จิตใจของตัวเองพอสมควร เห็นไหมว่าความหงุดหงิดเกิดขึ้นนะ ความหงุดหงิดเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งของเขาคนนี้นะคะ ฝันดี หวาดกลัวนะคะ กับดักนะคะ แล้วก็ประทานพร เขาก็หวังว่า คุณจะยังให้โอกาสเขา หรือคุณจะยังแบบว่า คือเขาก็กลัวเหมือนกันว่ามันเป็นกับดักอะ เขาไปเจอสิ่งที่เขาคิดว่าดี แต่สุดท้ายมันไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะ แอบกลัวนะว่าเขาว่าแบบ เขาจะผ่านตรงนี้ไปได้ดีหรือเปล่า และคิดว่ามันคงเป็นกรรมหรืออะไรสักอย่างนึง มีความแบบความพารานอยเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะในฝั่งเขานะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง 7ดาบนะ เขาส่องคุณอยู่นะคะ เขาส่องคุณอยู่ แล้วคิดถึงคุณอยู่ เอ๊ะ มีแต่เหรียญนะหลักๆเนี่ย อยากกลับมาค่ะ ไม่มีที่พึ่งค่ะ เป็นในเรื่องของแบบว่า ความช่วยเหลือใดๆแหละนะคะ เรื่องของความรู้สึกเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขามองว่าคุณน่าจะยังรักเขาอยู่ น่าจะยังมั่นคงต่อใจเขา หรือยังน่าจะยังแบบรู้สึกกับเขาอยู่นะ แต่เขามองอะไรง่ายเกินไปไหม ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง 10ดาบนะ เจ็บแล้วนะคะ เจ็บแล้วอยู่ในช่วงของการฮีลใจ ฉันฮีลใจมาได้แบบ เกือบจะสำเร็จแล้วนะคะ แล้วใจฉันก็ไม่ได้มีไว้ให้เธอแล้วนะ 8ถ้วย ฉันทิ้งเอาไว้ข้างหลังแล้วนะ ฉันเดินออกมาแล้ว แล้วฉันแฮปปี้กับตัวเองแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้ากลับมาแล้วมาทำให้ฉันทุกข์ก็เชิญเถอะ มาทางไหน มาทางประตูก็เชิญออกไปทางประตูเลย อะไรประมาณนี้นะคะ ไปต่อกันที่บทสรุป นะคะ บทสรุปคนโสด 9 เหรียญ 2 ไม้เท้า 3 ถ้วย Strength นะ คุณมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้ว คุณเข้มแข็ง คุณ strong คุณกล้าที่จะปฏิเสธ คุณกล้าที่จะ โอเค บางคนอาจจะยังมีความรู้สึกต่อคนเก่าอยู่บ้าง แต่คุณกล้าที่จะแบบ ให้คุณค่าของตัวเองอะให้เกียรติตัวเองมากพอที่จะ ไม่ให้โอกาสบางคนที่เขาไม่โอเคได้กลับมาในชีวิตคุณอีกนะคะ very soon เร็วๆนี้นะคะ Past life relationship นะคะ reconciliation OMG นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรเบาๆนะ past life relationship โอกาสที่จะกลับมาสูงปรี๊ดนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง คนคุย 5 เหรียญ Nine of Pentacles นะคะ Ace of Wands Devil นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือก มีช้อยตัวคุณเอง จากที่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยในความสัมพันธ์กับคนปัจจุบันนะคะรู้สึกว่าจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหา มีความเหงานะคะ มีระยะห่าง มีช่องว่างค่อนข้างเยอะกับคนคุยปัจจุบัน และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนใหม่เข้ามาด้วย หรือไม่ได้ทำให้คนใหม่เข้ามาหรอก เป็นช่วงเวลาที่ แกปเวลาที่แบบมีคนใหม่เข้ามาพอดีพอดีนะคะ โอกาสใหม่เข้ามานะคะอาจจะกลายเป็นรักสามเศร้านะคะ หรือเป็นในลักษณะของตัวเลือกนิดหนึ่งนะคะ แต่ระวังที่จะมีปัญหากับคนปัจจุบันนะ เหมือนเขาจะรู้นะคะ เหมือนเขาจะได้กลิ่นแปลกๆ โอเค ฝั่งของเขาล่ะคะ สถานการณ์ความรักนะคะ Page of Cup นะคะ 6 ไม้เท้า 6 เหรียญ เอ้า เขาจะมาหึงมาหวงอะไรไม่ได้นะ เพราะตัวเขาเองก็มีตัวเลือกเหมือนกันนะ เขาจะมาหาเรื่องว่าเราผิดไม่ได้นะ เพราะตัวเขาก็มีตัวเลือกเห็นไหม เขามีการส่องนะ มีการส่อง มีการเช็คเรื่องของคุณเหมือนกันนะคนเนี้ย ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ มังกร เอ้ยไม่ใช่มังกรสิมีน กรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ขยายนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติม ไพ่เดทนะคะ overload นะคะ กลั่นแกล้ง แล้วก็ความทรงจำ คุณรู้สึกว่าสิ่งดีๆของคนปัจจุบันน่ะ ที่เคยมีต่อคุณน่ะ มันเหมือนมันกลายเป็นความทรงจำอยู่แล้ว มันคืออดีตที่เกิดขึ้น แต่ปัจจุบันเขาไม่ได้เติมเต็มอะไรเรามากนะ มันรู้สึกว่าเหมือนความสัมพันธ์หรือความรู้สึก เหมือนเขาไม่ได้แคร์เราขนาดนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาสนใจอะไรเราในตอนที่ มีคนใหม่เข้ามาสนใจเรา นะคะ โอเค ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง ให้ความรู้นะคะ เหมือนสั่งสอนคุณเบาๆนะว่าทำอย่างนี้มันผิดนะ อย่างนู้นอย่างนี้แบบนี้มันไม่โอเคนะ ฉันรับไม่ได้ นู่นนั่นนี่ ทั้งที่ตัวเองก็มีตัวเลือกนะคะ คือเรื่องของการสูญเสีย เพราะเขารู้สึกแล้วว่า รู้สึกต้องการเมื่อ กำลังจะเสียให้กับคนอื่นไปอ่ะ นะคะ ในตอนที่มีอยู่ก็ไม่รักษา ในตอนที่กำลังจะเสียไป ก็ดันมารู้สึกแบบเสียใจเจ็บปวดในการสูญเสียขึ้นมา เห็นคุณค่าขึ้นมาในบัดดลนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันบ้าง คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรคะ 10 ดาบ เสียใจเจ็บปวดไม่คิดว่า คือเขามองว่าคุณน่ะ น่าจะรักเขามาก ชอบเขามาก คงไม่แบบว่าไปเผยใจเปิดใจให้คนอื่นหรอก คิดว่าคุณแบบ โอ้ยยังไงก็ต้องเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย ความมั่นนะคะ ดังนั้นคุณดับมั่นเขาด้วยเปิดใจให้กับคนใหม่ที่เข้ามาซะเลย ให้มันจบๆ ให้มันแล้วๆไป แต่มันไม่ใช่การที่คุณแบบ ประชดเขาหรือเรียกร้องความสนใจหรอก แต่คุณเห็นว่าตัวเองแบบ ต้องการอะไร แล้วคนคนนั้นที่เข้ามาเขาก็เห็นคุณค่าของคุณ เห็นความหมายของตัวคุณนะคะ แต่คนเนี้ย คนปัจจุบันคนเนี้ย เขาเจ็บปวดในการที่คุณไม่สนใจเขา หรือคุณแบบทิ้งเขาเอาไว้ข้างหลัง หรือคุณหันหลังให้กับเขา เขาแอบสับสนนะ เป็นการดึงดูดความสนใจต่อตัวเขามากๆ เขากลับมาสนใจคุณมากขึ้น และอยากที่จะประคับประคองคุณนะคะ โอเค ฟังคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะ Wheel of Fortune ขึ้นน่ะ คุณน่ะเคยคิดที่อยากจะพัฒนากับคนนี้นะ แต่คนนี้ก็ทำให้คุณแบบเสียใจหรือเจ็บช้ำน้ำใจหรือทำให้คุณเครียด วิตกกังวล มีคำถาม มีความสงสัย มีความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์เยอะนะคะ 4ถ้วยนี่เห็นไหม คุณพยายามหยิบยื่นสิ่งต่างๆนะคะ พยายามที่จะแบบ อะไรกับเขา แต่เขาดูไม่สนใจคุณเลยอะ ดังนั้นมันอาจจะถึงจุดแล้วมั้งที่ฉันจะเย่อหยิ่งบ้าง ที่ฉันจะเชิดบ้าง สวยๆ หล่อๆ เลิศๆ เชิดๆ ใส่บ้าง นะคะ ไปต่อกันที่บทสรุปนะคะ The Moon 5 ดาบ Ace of Wands นะคะ 6 ถ้วยนะ เขาอยากที่จะยื้อคุณเอาไว้นะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะเนี่ย จากความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าในขณะเดียวกันคุณอะโอเคนะที่จะตัดคนปัจจุบันออกไป คุณโอเคนะที่คุณจะตัดเขา แต่เขาไม่โอเคที่คุณจะตัดเขา เขาไม่โอเคที่คุณจะตัดเขาไป เขาอาจจะยื้อหรือมีการแบบว่า ง้อหรือว่าทำดีกับคุณนิดนึงนะคะ Passion Chemistry Wedding นะคะ ต่อให้คนคนนี้อ่ะ แล้วก็ตัวคุณนะคะ คุณรู้สึกว่าอาจจะมี chemistry หรือมีความรู้สึกดีต่อเขาคนนี้มากแค่ไหนอ่ะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ตรงข้างหน้ามันไม่มีปลายทางให้กับคุณ ไม่มีอนาคต ไม่มีความสำเร็จในความสัมพันธ์ คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องทนตรงนี้ไปเพื่ออะไร เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อะไรก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่มีแฟนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไง 3 ดาบ Emperor นะคะ King of Swords สถานการณ์แอบตึงนะคะ แอบตึง แอบตึงเลยนะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ของความรักของคุณหรือ energy ความเป็นธาตุลมนะคะ ความอีโก้ ความนิ่ง ความนิ่ง ความเงียบ ความแบบ ความ เขาเรียกอะไร ความตึงตรงเนี้ยนะคะ ค่อนข้างเด่นกุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เหมือนจะเป็นสถานการณ์ที่เชื่อมโยงจากปัญหาของช่วงเวลาที่ผ่านมาปัญหาของบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของบุคคลที่3นะคะ บางคนจะเป็นเรื่องบางอย่างที่ทิ่มแทงใจกัน ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูดใดๆก็แล้วแต่นะคะ รู้สึกว่าในช่วงของ ความนิ่งมันมีเข้ามาเยอะ ความนิ่ง ความแข็ง ความรู้สึกว่าต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างมีจุดยืนของตัวเอง ต่างคนต่างมีอีโก้เป็นของตัวเอง จนช่วงปลายเดือนคุณมีโอกาสที่อาจจะปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ ปล่อยวางความสัมพันธ์นี้ ต่างคนต่าง แยกย้าย คือระยะห่างมันมีมากขึ้นมากขึ้นจน รู้สึกว่า มีกับไม่มี มันก็ไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักนะคะ 7 เหรียญ เขาเองก็ดูสถานการณ์อยู่นะ ว่าคุณจะมีการ make a move อะไรไหม คุณจะมีการเข้าหาไหม คุณจะมีการอ่อนให้เขาไหม นู่นนั่นนี่นะคะ 5 เหรียญ เขารอการง้อจากคุณอยู่ อย่างที่บอกว่าไม่มีใครยอมใครนะคะ ฝั่งคุณจะเป็น King of Swords ฝั่งเขาจะเป็น Page of Swords นะคะ เป็น energy ที่ต่างกัน ตัวคุณเนี่ยเป็น energy ที่ใหญ่กว่าเขานะคะ ใหญ่กว่าเขา energy ของความแบบ ความไม่ยอมกันอาจจะใหญ่กว่าเขาของเขาจะเป็น feel เอาแต่ใจเป็น feel รอแบบ เป็น feel เด็กๆเด็กกว่าคุณนะคะคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาจากสถานการณ์นะแต่ไพ่ก็สลับกันได้นะคะเขารอคุณมาง้อเขารอให้คุณมาใส่อกใส่ใจเขานู่นนั่นนี่แต่ถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะตัดจบนะคะปล่อยไปใดๆ เขาก็โอเคที่จะตัดจบเหมือนกัน นะคะ เหมือนคล้ายๆเล่นเกมนิดนึงฝั่งเขาอะ เหมือนเขาไม่อยากเป็นคนแพ้ นะคะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมข่าวดีสองจิตสองใจแค่ดูแลแล้วก็ป่วยนะคะคุณรู้สึกว่าเอาจริงๆตัวคุณก็ต้องการความรักจากเขาต้องการความอ่อนจากตัวเขาเหมือนกันแล้วก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือเราจะยอมลดทิฐิของเราดีนะ แล้วก็ลองแบบเข้าหาเขา ลองอ่อนให้กับเขาแต่สุดท้ายแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลอะ มันไม่มี passion ไม่มีแรงผลักที่มากพอที่จะให้ทำสิ่งนั้น นะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ หาเวลา พิธีกรรมเตรียมตัวแล้วก็รักตัวเองนะคะตัวเขาแบบ ก็พยายามที่จะรักตัวเองให้มากอะในช่วงเวลาของความห่างกันอะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้หันกลับมาโฟกัสตัวเขามากขึ้นเตรียมพร้อมที่จะรักตัวเองเหมือนตัวเขาก็ตามใจมาเหมือนกันนะว่ามันอาจจะถึงวันนี้วันที่แบบจะต้องแยกย้ายกันหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อไปนะคะความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง Nine of Cups ยังรักอยู่ ต้องยอมรับเลยว่ายังรักอยู่ แต่ก็เหนื่อยใจ นี่ไง การประชดประชัน เรียกร้องความสนใจประชดประชันเอาชนะ นะคะ ถ้าจะเป็นการเลิกลา เหมือนจะแบบว่าถ้าเป็นไปได้อะเขาก็ไม่อยากเป็นคนแพ้ในความสัมพันธ์อะเขายังมีความทัศนคติความรักที่ยังมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง นะคะ แล้วเขาคิดว่าที่ผ่านมาเขานั้นทำดีที่สุดแล้ว นะคะ แต่มันก็หนักหน่วงพอสมควรจากความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ฟังคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาคะ Temperance ทุกๆอย่างในความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขามันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ จากช่วงเวลาที่เราได้ใช้เวลากับตัวเองเยอะ ได้คิดทบทวน ได้อะไรไตร่ตรองกลั่นกรองออกมาแล้วนั้น การที่จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะ ให้ดีขึ้นน่ะ มันคงจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้ค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็ถ้าเป็นการแยกย้ายกันตอนที่ไม่ได้เกลียดกันไปมากกว่านี้ หรือรู้สึกไม่ได้แย่ต่อกันมากกว่านี้ มันก็คงจะยังหลงเหลือสิ่งดีๆบางอย่าง หรือความทรงจำดีๆบางอย่างอยู่บ้าง นะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณหรือ energy ของคุณก็ได้นะคะ อย่า take it serious นะคะ มองว่าดูเป็นแบบแนวทางหรือดูเป็นแบบเพลินๆไปนะคะ ถ้าไม่โอเคก็กดปิดไปก็ได้ นะคะ เพราะไม่ได้อยากอ่านให้มันเป็นแบบ feeling ที่ไม่ดีหรอก แต่หน้าไพ่มันเป็น energy แนวนี้นะคะ 6 ไม้เท้า 6 เหรียญ การประคับประคอง การดูสถานการณ์นะคะ ต่างคนต่างดูเชิงดูสถานการณ์ แต่ไม่มีใคร make a move หรือไม่มีใครแบบ take action สักทีหนึ่ง มันอาจจะยากในการที่จะไปต่อได้นะคะ ความจืดจาง ความเฟดไปเรื่อยๆ มันทำให้ต่างคนต่างชินในการไม่มีกันน่ะ Codependency ยึดติดอยู่กับ จุดยืน จนทำให้ความโรแมนติกในความสัมพันธ์ ความรักในความสัมพันธ์มันเฟดลงไปค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกัน โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ